สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่บ้าน วันนี้ก็จะทำกับข้าวสไตล์คนป่วยนะครับ แบบง่ายๆชิวๆผัดกะเพราไก่นะครับ นี่ไก่นี่ผมซื้อเป็นส่วนหน้าอกนะครับ แล้วก็เอามาสับสับสับมันน่าจะได้เยอะกว่าไก่บดนะครับผม เพราะว่าเราไปซื้อไก่บดนี้ มันอาจจะมีน้ำปนนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็นชิ้นอ่ะ มันจะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็สับไปเรื่อยๆ หลังจากเราสับไก่บดเสร็จนะครับ เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็พริกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ทิ่มไปเรื่อยๆเลย ทิ่มให้ละเอียดไปเลยนะครับ เราก็ทิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม สไตล์คนป่วย เราก็จะไปเก็บใบกะเพราก่อนนะครับผม เราก็มาเก็บใบกะเพรานะครับ เก็บใบกะเพราข้างบ้าน เราก็เก็บไปเลย ใส่เยอะๆ หักไปเลย พอละ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำ ล้างให้สะอาด ล้างสักสองรอบนะครับผม หลังจากเราเตรียมเสร็จนะครับ ก็มีไก่บด แล้วก็พริกกระเทียมนะครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับผม ไป เดี๋ยวเราก็จะลงมือกระทะเลยเราก็ใส่ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ตัวนี้เลย พริกกระเทียมนะครับ เราก็ให้แบบพอหอมๆนะครับ ทำง่ายๆ สไตล์คนป่วย พริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ไก่บดไปเลยนะครับเขาเรียกอะไรนะ ขยี้ ขยี้ พอไก่เริ่มจะสุกนะครับเราก็จะปรุง ก็มี อ่าซีอิ๊วดำนะครับ นิดนึง ใส่ให้มันสีมันแบบ ดูน่ารับประทานนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ อ่า รสดีนะครับ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ น้ำตาลนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยเกลือนะครับเกลือ ขั้นตอนสุดท้ายนี่จะเป็น ใบกะเพรานะครับผม อ่าเราก็ ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆไปเลยใบกะเพรา แล้วก็ ผัดไฟแรงๆเลย อ๋อ นี่พอขั้นตอนสุดท้ายใบกะเพรานะครับ พอใบเริ่มนั้นปุ๊บเราก็ ปิดแก๊สเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองชิมกันนะครับผมกะเพราไก่รสชาติเป็นยังไงก็ ลองดูนะครับสไตล์คนป่วยง่ายๆกะเพราไก่นะครับผม ผมก็นานมากเลยไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนะครับ <laughs> แต่วันนี้อยากกิน กะเพราไก่ฝีมือตัวเอง อืมเดี๋ยวเราจะลอง นี่ กะเพราไก่นี่เพื่อนๆเห็นไหม อืม ช่ำๆเลย เราจะลองไปพร้อมๆกันนะครับ กะเพราไก่ไข่ต้ม อืม อืม อร่อยครับผม ฟินมากเลย อืม อร่อยครับ รับประทานอาหารเสร็จนะครับ ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับผม ผมน้องงูเสียเส้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทำกับข้าวสไตล์คนป่วยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องอ่ารักษาสุขภาพ เพราะว่ายัง ต้องไปฉีดยาอีกนะครับ ตามที่หมอนัดนะครับผม ผมก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายอ่า ที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ผมได้เที่ยวเพื่อนๆก็ได้เที่ยวนะครับผม ผมน้องงูเสียเส้นก็ อ่า ขออนุญาต อ่าไป พักผ่อนก่อนนะครับผม คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ